ปฏิวัติโค่นล้มอย่างเดียวครับ
อืม
นั่นคือทางออกของประเทศชาติและประชาชน นะครับ เพราะว่ามันก็ชัดเจนตั้งแต่ไอ้ ศาลส้นตีนเนี่ยนะมัน สุนัขรับใช้สถาบันกษัตริย์ นะ ที่มาของมันก็ชัดเจนนะไอ้พวกเนี้ยมันมายังไงอ่ะ มันมีกี่คน9ตัวใช่ไหมไอ้ศาลรัฐธรรมนูญหัวคูณเนี่ยมันมาจากไหนมันมาจากคสช.
อืม
ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวอะไรไอ้ปัญญาอะไรเนี่ยปัญญาอุด ขาขนเนี่ยมันมาจากไอ้
อืม
คสช.ชุดที่1แล้วก็ไอ้
อืม
นครินทร์เมฆไตรรัตน์ข้อมูลนิดนึงนะพี่น้อง
อืม
แล้วก็ไอ้ชุดที่2เนี่ย อีก5ตัวก็คือไอ้อุดมสิทธิ วิรัชธรรมนะ แล้วก็วิรุณแสงเทียนนะ จิระนิติหวานนท์นะนฤดลเทพพิทักษ์ บรรจงศักดิ์วงปราดไอ้นี่มันมาจากคสช.ชุดที่2นะแล้วก็
อืม
ไอ้ตัวสำคัญไอ้ทวีเกียรติมีณกนิษฐ์หรือธนิตเนี่ย ไอ้นี่คัดเลือกมาตามรัฐธรรมนูญปี50ก็ฉบับโจรชุดแรกไง50ที่บอกเสียของจำได้ไหม
อืมครับ
นั่นแหละแล้วก็ไอ้วรวิทย์ อะไร ถังสสิเทียมเนี่ย ไอ้นี่ก็ ยุคก่อนคสช.เหมือนกันนะ
อืม
ใช่ไหม มันก็เป็นที่ชัดเจนนะว่า บริบทของมันที่ทำความระยำต่ำช้าไว้กับพี่น้องประชาชน ก็มีการล้มการเลือกตั้งเมื่อวันที่2 เมษายนปี49ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ยุบพรรคไทยรักไทยนะ ในช่วงนั้นนะแล้วก็มาปี51ถึง53นี่ก็ปลดสมัครทางหมกข้าวแล้วก็ยุบพรรคพลังประชาชน นะ ปี57แสบอีก ล้มการเลือกตั้ง2 กุมภา นะแล้วก็ปลดยิ่งลักษณ์ชินวัตร ปี62ถึง63ยุบพรรคไทยรักษาชาติแล้วก็พรรคอนาคตใหม่ อันนี้เอาพอสังเขปนะพี่น้องนะ ก็ มัน อย่างว่าคุณทองเรา
อืม
หูตาสว่างมานานแล้วนะ เราก็ภูมิใจที่เด็กและเยาวชนคนหนุ่มสาวเนี่ยโดยเฉพาะ เด็กนักเรียนนิสิตนักศึกษาเนี่ยเขาเริ่ม
อืม
ตื่นรู้แล้วเขาเริ่มรู้แล้วว่าเขาถูกปล้นอนาคตเข้าไป ปล้นโอกาสนะปล้นสิทธิเสรีภาพ นะหลายๆประเทศนะที่ คุณนักชิมเมื่อกี้ได้เอ่ยชื่อประเทศมาเขาก็
อืม
เริ่มเห็นแล้วการละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยมัน มันเป็นการบ่อนทำลายมวลมนุษยชาติ
อืม
นะครับ ตัวนี้มันเป็นประเด็นสำคัญ นะครับเพราะว่า พวกที่ มีการละเมิดสิทธิเนี่ยความฝักใฝ่เผด็จการเนี่ย มันจะมีในกมลสันดาน นะ การไม่ว่าจะเป็นการ ทำร้ายเด็กใช่ไหมเหยียดเพศสภาพดูถูกสีผิวอะไรพวกเนี้ย
อืม อืม
อะไรต่างๆพวกเนี้ยมันมองคนไม่เท่าเทียมกันนะถ้ามองคนเท่าเทียมกันคุณจะเพศสภาพไหนคุณจะ สูงต่ำดำขาวอะไรคือมันคนเหมือนกันนะคนเท่ากันก็ให้สิทธิเสรีภาพที่เขาจะแสดงออกอย่างเสรี นะไม่ใช่ไป ดูถูกเหยียดหยามเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่คราวนี้เราต้องเข้าใจด้วยว่า สถาบันกษัตริย์มันก็ต้องใช้ พวก การแบ่งแยกและปกครองนะ สร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นในสังคมโดยการที่ มีการ โฆษณาชวนเชื่อหรือปล่อยข่าวลวงข่าวลือสร้างความเกลียดชังให้เกิดขึ้นในแผ่นดิน นะไม่ว่าจะวงการศาสนา เรื่องของชาติพันธุ์นะล่าสุดก็เหยียดคนอีสานใช่ไหม ผมก็คนอีสานคนหนึ่งผมก็มองดูแล้วว่า ไอ้เรื่องตรงเนี้ยถามว่ามันมีมานานหรือยังมันมีมานานแล้ว นะมันมีมานานแล้วแต่คราวนี้ในอดีตเนี่ยมันไม่มี reaction ที่เกิดจากปัจเจกบุคคลไม่ว่าจะเป็นดาราศิลปินที่เป็น เลือดอีสาน นะหรือแม้กระทั่งยูทูบเบอร์ที่เป็นสายพันธุ์อีสานเนี่ยเขาได้ออกมาแสดงปฏิกิริยาตอบโต้ กับคนที่มาดูถูกเหยียดหยามในอดีตมันไม่มีไงมัน เหมือน อะไรอะตบมือข้างเดียวเหมือนกับแบบพวกไอ้นั้นมันก็ใช่ไหมดูถูกเหยียดหยามอยู่ฝ่ายเดียว
อืม
อะไรเงี้ย แล้วเราต้องคอยดูด้วยนะว่ามันจะมีขบวนการที่สร้างเรื่องความงมงาย นะผ่านระบบยูทูบเบอร์ ที่ผมเคยพูดก่อนหน้านั้นไอ้เรื่องที่ว่าสถาบันกษัตริย์เนี่ยมันต้องควบคุมเศรษฐกิจสังคมการเมืองการทหาร ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เรื่องของศาลเนี่ย พวกเนี้ยมันจะคุมหมดเลย โอเคเลยเศรษฐกิจก็มีพวกเจ้าสัวที่เอาเงินไปถวายใส่ซองใส่พาน ไปถวายทีละ ร้อยล้านพันล้านใช่ไหมแล้วก็ซูเอียกันกินกันในระบบ เปิดช่องว่างให้เกิดการ ทุจริตคอร์รัปชันในการที่จะ ผ่อนผันภาษีหรือไม่เสียภาษีเต็มเม็ดเต็มหน่วย หรือให้สิทธิพิเศษกับ ทุนผูกขาด
อืม
นะ สังคมพวกสังคมก็เหมือนที่คุณทองเป็นศิลปินใช่ไหมก็มีศิลปินของพวกมัน
ครับ
แต่ก่อน มันเป็นพวก นักร้องดาราใช่ไหมเดี๋ยวนี้เราต้องระวัง
เมื่อก่อนผมก็เป็นพวกมันครับแหละผมแยกตัวออกมามาด่ามัน
คุณทองก็เคยเล่าเนาะที่ว่ายังเคยไปแต่งเพลงอวยภูมิพล
<laughs> เออ รู้สึกไม่ค่อยดีเลยเฮียเออเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการนี้ที่ไป
ใช่ไหม นั่นแหละ
ชวนให้คนมาโง่อ่ะเออ
เราก็ต้องโง่มาก่อนไงก่อนที่เราจะใช่ไหมมันไม่มีใครฉลาดมาก่อนหรอกใช่ไหม
เออ
<laughs> อันนี้เมื่อบริบทของสังคมมันเปลี่ยนเข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ย ไอ้พวกนี้ก็จะกลายพันธุ์เหมือนกับสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์หรือแมงสาบกลายพันธุ์มาเป็นพรรคกล้า สายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์เกี่ยวกับสังคมเหมือนกันมันก็จะกลายพันธุ์เข้าไป adapt อยู่ในระบบยูทูบเบอร์เฟซบุ๊กนู่นนี่นั่นอันนี้ผมไม่ได้ว่าทุกคนนะแต่ว่าให้จับตาดู นะให้จับตาดู นะว่าพวกนี้ก็ต้องกลายพันธุ์แล้วก็ แฝงเล้นซ่อนอำพรางตัวเพื่อรอคอยโอกาส หลังจากสถาบันกษัตริย์ถูกโค่นล้มลงไปมันก็จะต้องฝังตัวไว้ในเศรษฐกิจสังคมการเมืองการทหาร นะแล้วก็เรื่องของศาล ประเทศนี้ไม่มีความยุติธรรมมีศาลไหนบ้างให้ความยุติธรรมประชาชน ขนาดอดีตผู้พิพากษาโทษทีนะก็ไว้อะไรคุณธนากรด้วยที่ท่านได้ยิง เสียชีวิตอ่ะยิงฆ่าตัวตายอ่ะเพราะว่ารับไม่ได้กับความอยุติธรรมที่
อืม เออ
มีใช่ไหมมี
คณากรผู้พิพากษาคณากร
คณากรโทษที ชื่อท่านผิดเห็นไหมครับขนาดระดับผู้พิพากษายังมีใบสั่งมามันขัดกับหลักวิชาการที่ไปเล่าไปเรียนมา เรื่องกฎหมายใช่ไหม
ครับ
เห็นไหมครับ เนี่ย มันแสดงถึงอะไรประเทศนี้มันเป็นเมืองอุตสาหกรรมค้าความ เหมือนกับอุตสาหกรรมความมั่นคง ระเบิดไม่ลงงบไม่ไปใช่ไม่ใช่
อืม
เห็นไหมครับ เหมือนกันพวกอุตสาหกรรมค้าความงมงายก็เหมือนกันใช่ไหม มันก็ขาย เครื่องรางของขลังนู่นนี่นั่นใช่ไหม เขย่าขวัญสั่นประสาทใช่ไหมแล้วก็เรื่องของตลกโปกฮาจนล้นเกินผมไม่ได้แอนตี้เรื่องตลกนะโอเคตลกมันเป็นเรื่องทำให้จิตใจเบิกบาน แต่ว่าในอีกมิติหนึ่งเราต้องเข้าใจเลยว่า เขาก็ใช้พวกนี้มาเป็นเครื่องมือเหมือนกัน นะในการที่จะ ในเชิงการ ละเมิดสิทธิอ่ะอย่างที่ตัวตลกคนอีสานมักจะถูกถาดตบอ่ะสังเกตไหม แต่งตัว อะไรเสื้อผ้าแต่งตัวเป็นคนตัวตลกเป็นพอแสดงละครก็เป็นคนรับใช้เป็นอีจงอีแจ๋วอะไรเงี้ย ซึ่งอย่างเงี้ย มันเป็นซีนเดิมๆไงมันไม่ได้มีบทของคนอีสานเข้ามาโลดแล่น ได้มีบทบาทที่เป็นบทบาทนำมายุคหลังเริ่มจะมีแล้วนะพวก ทาง จังหวัดใหญ่ๆอย่างขอนแก่นก็มีดาราศิลปินมากมาย